เป็นเรื่องเมาแล้วเรื้อนทำคนอื่นเดือดร้อนนอนขวางตรงรางรถไฟขณะที่มีรถไฟกำลังจะแล่นผ่านสุดท้ายจะเป็นยังไงติดตามได้ในเป็นเรื่อง นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตำรวจรถไฟพยายามฉุดดึงและลากตัวชายที่มีอาการเมาเหล้าเข้าไปนอนบนรางรถไฟขณะที่รถไฟกำลังจะแล่นผ่านจนสร้างความหวาดเสียวให้กับผู้เห็นเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาบริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟบริเวณตลาดหนองบัวก่อนถึงสถานีรถไฟอุดรธานี คลิปถูกโพสต์ผ่าน TikTok ระบุข้อความว่าเหตุการณ์สดๆร้อนๆขอบคุณพี่ตำรวจรถไฟท่านนี้มากๆครับไม่อย่างนั้นคงดูไม่สวยต่อหน้าต่อตาอุดรหวานเจี๊ยบ เจ้าของโพสต์ยังโพสต์อีกคลิปที่เจ้าหน้าที่รถไฟสามารถดึงตัวชายเมาออกมาได้สำเร็จและรถไฟก็สามารถแล่นผ่านไปได้ หลังจากที่คลิปถูกโพสต์ก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันมากมายเช่นเวลาพอมีเนาะสักคนช่วยพี่ตำรวจน่าจะเป็นภาพที่ดีมากเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ทำไมไม่มีคนช่วยคุณตำรวจคะ และหลายคนต่างบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำถูกแล้วค่ะตายมาเดือดร้อนคนอื่นอีกก็ถือเป็นเรื่องหวาดเสียวที่เกิดขึ้นยังไงก็อย่าหาทำกันนะครับนอกจากจะเป็นอันตรายกับตัวเองแล้วยังสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นอีกด้วยสำหรับเรื่องนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ